สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้นะคะ เด็กๆจะได้เรียนรู้เรื่องราวในหน่วย วันเฉลิมพระชนมพรรษาของในหลวงรัชกาลที่สิบนะคะ วันนี้นะคะเด็กๆจะได้เรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับพระทรงผู้เป็นจอมทัพไทยนะคะ ต่อไปนะคะเรามาทำกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะกันเลยค่ะ วันนี้นะคะคุณครูมีเพลงมาให้เด็กๆออกกำลังกายนะคะ เป็นเพลงเกี่ยวกับทหารของชาตินะคะ เด็กๆไปออกกำลังกายพร้อมกันเลยค่ะ
ทหารคือรั้วของชาติ องอาจ และกล้าหาญ สู้ศัตรูที่มารุกราน ป้องกันพื้นแผ่นดินไทย ทหารบกเรืออากาศ พลีชีพเพื่อชาติไม่หวั่นไหว เพื่อดำรงความเป็นไทย ให้คงไว้ ชั่วนิรันดร์ ทหารคือรั้วของชาติ องอาจและกล้าหาญ สู้ศัตรูที่มารุกราน ป้องกันพื้นแผ่นดินไทย ทหารบกเรืออากาศ พลีชีพเพื่อชาติไม่หวั่นไหว เพื่อดำรงความเป็นไทย ให้คงไว้ ชั่วนิรันดร์ ทหารคือรั้วของชาติ องอาจ และกล้าหา น สู้ศัตรูที่มารุกราน ป้องกันพื้นแผ่นดินไทย ทหารบกเรืออากาศพลีชีพเพื่อชาติไม่หวั่นไหว เพื่อดำรงความเป็นไทย ให้คงไว้ ชั่วนิรันดร์
ต่อไปนะคะเป็นกิจกรรมเสริมประสบการณ์วันนี้เด็กๆจะได้เรียนรู้เรื่องพระราชประวัติด้านทหารของในหลวงรัชกาลที่สิบนะคะเด็กๆไปดูกันเลยค่ะ
ด้านการทหารมาทรงถ่ายทอดให้กับกำลังพลด้วยหลังจากพระองค์ทรงสำเร็จการศึกษาทางทหารมาจากโรงเรียนนายร้อยดันทรูน ในสมัยนั้นพรรคคอมมิวนิสต์ได้แผ่อิทธิพลมายังประเทศไทยโดยตั้งฐานปฏิบัติการต่อสู้กับเจ้าหน้าที่รัฐในพื้นที่เขตรอยต่อบริเวณเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ภูหินร่องกล้าจังหวัดพิษณุโลกและพื้นที่อำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยส่งผลกระทบต่อความเป็นอยู่ของประชาชนเป็นอย่างมากพระองค์จึงทรงตัดสินพระทัยเสด็จพระราชดำเนินไปในพื้นที่ดังกล่าว การเสด็จพระราชดำเนินไปในครั้งนั้นเป็นการส่วนพระองค์แม้แต่ทหารในพื้นที่ยังไม่ทราบเรื่อง เมื่อเฮลิคอปเตอร์พระที่นั่งมาถึงค่ายสฤษดิ์เสนาพระองค์ก็ได้เสด็จพระราชดำเนินไปยังสนามยิงปืนที่อยู่ด้านหลังของค่ายพร้อมส่งปืนที่ทันสมัยแต่ละประเภทที่มีประจำการอยู่ในค่ายสฤษดิ์เสนาซึ่งเป็นหน่วยรบพิเศษ หลังจากพระองค์ทรงปืนเสร็จสิ้นก็ได้เสด็จพระราชดำเนินด้วยเฮลิคอปเตอร์พระที่นั่งต่อไปยังพื้นที่อำเภอเขาค้อและพื้นที่อำเภอด่านซ้ายแม้จะทรงทราบดีว่าพื้นที่บริเวณนั้นมีความอันตรายมาก เหตุการณ์ครั้งนั้นหมู่บ้านหมากแข้งถูกกลุ่มผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ปิดล้อมเป็นระยะเวลาหนึ่งเดือนเต็มโดยกลุ่มคอมมิวนิสต์ได้ซุ่มยิงตำรวจจนได้รับบาดเจ็บสองนายและยิงเฮลิคอปเตอร์ตกใส่หลังคาบ้านเรือนประชาชนจำนวนหนึ่งลำ ช่วงเวลานั้นพระองค์อยู่ในระหว่างเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมเยียนประชาชนในพื้นที่จังหวัดพิษณุโลกเมื่อทรงทราบข่าวดังกล่าวจึงประทับเฮลิคอปเตอร์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินมายังฐานปฏิบัติการบ้านหมากแข้งทันที ในช่วงนั้นชาวบ้านหมากแข้งไม่มีใครทราบว่าพระองค์เสด็จพระราชดำเนินมาที่นี่แต่หลายคนสงสัยว่าเฮลิคอปเตอร์ที่บินมายังฐานปฏิบัติการมีสีแปลกๆและทหารที่กระโดดลงจากเฮลิคอปเตอร์มีพระพักตร์คล้ายกับสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร เมื่อทราบว่าพระองค์เสด็จพระราชดำเนินมาก็รีบออกจากบ้านมารอเฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ แต่พระองค์มีรับสั่งให้รีบกลับเข้าบ้านไม่ต้องมารอต้อนรับเพราะทรงเกรงว่าจะได้รับอันตราย ในคืนนั้นพระองค์ทรงถ่ายทอดวิชาด้านการทหารที่ทรงศึกษามาจากต่างประเทศให้แก่ตำรวจทหารในพื้นที่เพื่อนำไปปฏิบัติ ก่อนที่ช่วงเช้าตรู่ทรงนำกำลังทหารเดินลาดตระเวนเพื่อหาจุดที่กลุ่มผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ซุ่มโจมตีจนทรงหาพบ พร้อมพระราชทานแนวทางและวิธีการวางกำลังโดยรอบฐาน จากนั้นได้มีพระราชกระแสกับชาวบ้านว่าจะเสด็จพระราชดำเนินมาเยี่ยมอีกครั้ง ถัดมาอีกไม่กี่วันพระองค์ก็ได้เสด็จพระราชดำเนินมายังบ้านหมากแข้งตามที่เคยมีพระราชดำรัสไว้ด้วยทรงห่วงใยประสบกนิกรพร้อมทรงนำอุปกรณ์การศึกษามาพระราชทานแก่เด็กนักเรียนในพื้นที่บ้านหมากแข้งอีกด้วยสร้างความปลาบปลื้มแก่ชาวบ้านหมากแข้งอย่างหาที่สุดมิได้
ค่ะเด็กๆดูพระราชประวัติด้านทหารของในหลวงรัชกาลที่สิบไปแล้วนะคะ ต่อไปให้เด็กๆดูการปฏิบัติตนในการเป็นพลเมืองที่ดีต้องทำอย่างไรไปดูกันเลยค่ะ
คุณลักษณะของผู้มีวินัยในตนเอง บุคคลที่ได้ชื่อว่ามีวินัยในตนเองต้องมีคุณลักษณะสำคัญดังนี้ หนึ่ง ซื่อสัตย์สุจริต รักษาวาจาสัตย์ จริงใจต่อบุคคลรอบข้าง เสียสละเพื่อส่วนรวม ตั้งใจทำหน้าที่ด้วยความทุ่มเท ไม่ทำชั่ว กลัวบาป สอง ขยันหมั่นเพียร ตั้งใจศึกษาเล่าเรียน ช่วยเหลืองานครอบครัว ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความทุ่มเท ใช้เวลาว่างหาความรู้เพิ่มเติม และยึดหลักอิทธิบาทสี่ในการดำเนินชีวิต สาม อดทน ข่มใจจากสิ่งยั่วยุทั้งหลาย ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรค ใช้ปัญญาแก้ไขปัญหา มองโลกในแง่ดี รู้จักปฏิเสธในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง สี่ ใฝ่หาความรู้ ตั้งใจศึกษาเล่าเรียน พัฒนาทักษะความรู้ ติดตามข้อมูลข่าวสาร และหาความรู้เพิ่มเติม เปิดใจรับฟังทุกความคิดเห็น นำสิ่งที่ได้จากการเรียนรู้มาวิเคราะห์เพื่อความเข้าใจมากยิ่งขึ้น ห้า ปฏิบัติหน้าที่ รู้จักวางแผนการทำงาน รับผิดชอบในสิ่งที่ทำ ขยัน รอบคอบ อดทน ทุ่มเทกับสิ่งที่ทำ ไม่ทะเลถลาย มองว่าอุปสรรคคือบทพิสูจน์ตนเอง หก ยอมรับผลจากการกระทำ ภูมิใจในผลงานที่ทำ มีความรับผิดชอบต่อตนเองและผู้อื่น ยอมรับความจริง ไม่หนีปัญหา เปิดใจรับทุกคำแนะนำและคำติชม นำประสบการณ์มาปรับปรุงพัฒนาตนเอง ความมีวินัยเป็นลักษณะของความเป็นพลเมืองดีที่สำคัญประการหนึ่ง เป็นลักษณะนิสัยและทัศนคติของบุคคล เป็นเครื่องช่วยส่งเสริมให้ทุกคนรู้จักหน้าที่ในการปฏิบัติตามกฎระเบียบและเคารพสิทธิของผู้อื่น การปฏิบัติตนเป็นผู้มีวินัยในตนเอง ความมีวินัยในตนเองจะเกิดขึ้นและประสบความสำเร็จได้ ต้องหมั่นปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอและเคร่งครัด ซึ่งหากปฏิบัติได้สำเร็จย่อมก่อให้เกิดประโยชน์ต่อตนเองและประเทศชาติ การปฏิบัติตนเป็นผู้มีวินัยในตนเอง นอกจากจะมีความซื่อสัตย์สุจริต ความขยันหมั่นเพียร และความอดทนแล้ว ยังต้องรู้จักใฝ่หาความรู้ ตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ และยอมรับผลจากการกระทำของตนเองประกอบด้วย การปฏิบัติตนให้เป็นผู้มีวินัยเป็นสิ่งที่ทุกคนสามารถปฏิบัติได้ โดยขึ้นอยู่กับความสามารถในการควบคุมอารมณ์และพฤติกรรมของแต่ละบุคคล ซึ่งหากปฏิบัติได้ นอกจากจะทำให้ประสบความสำเร็จในการทำสิ่งต่างๆแล้ว ยังเป็นที่รักและเป็นที่ยอมรับของบุคคลรอบข้างอีกด้วยค่ะ
ค่ะ ต่อไปนะคะเป็นกิจกรรมสร้างสรรค์นะคะ ให้เด็กๆหยิบใบงานนะคะ ใบงาน ใบงานที่สามหน้านี้นะคะ ใบงานที่สามหน้านี้ คำสั่งเขาบอกว่าให้เด็กๆเขียนตามเส้นรอยปะนะคะ เขียนตามเส้นเลยค่ะยี่สิบแปดกรกฎาคม สองสี่เก้าห้า วันพระราชสมภพนะคะ เสร็จแล้วให้เด็กๆระบายสีภาพของในหลวงรัชกาลที่สิบให้สวยงามและเหมือนของจริงนะคะ เสร็จแล้วให้เด็กๆเก็บใส่แฟ้มไว้ส่งคุณครูเปิดเทอมนะคะ ต่อไปนะคะเป็นการบ้านของวันนี้นะคะ การบ้านของวันนี้ให้เด็กๆเขียนตามรอยปะเหมือนเดิม อันนี้ตัวอะไรคะ อ่ายอผู้หญิงนะคะ ยอผู้หญิงให้เด็กๆฝึกเขียนนะคะ ตามเส้นม้วนหัวกลมๆขึ้นไปโค้งลงมาถอยหลังแล้วก็ขึ้นไปนะคะ เขียนตามลูกศรเลย เสร็จแล้วระบายสี ยอผู้หญิงให้สวยนะคะเสร็จแล้วเปิดอีกหนึ่งหน้าค่ะ อ่า อันนี้ตัวอะไรคะ ดอชฎา ดอชฎาเหมือนกันเลยค่ะ ให้เด็กๆม้วนหัวกลมๆ ขึ้นไปโค้งลงมานะคะ ไปข้างหน้า แล้วก็โค้งขึ้นนะคะ เสร็จแล้วระบายสีดอชฎาให้สวย เสร็จแล้วเก็บใส่แฟ้มเหมือนเดิมค่ะ ไว้ส่งคุณครูเปิดเรียนนะคะ